สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ Game News Info นะครับผม เกม News Info ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงข่าวเกม Chrono Cross Remaster กันนะครับผม ตรงนี้ผมขออนุญาตละในฐานที่เข้าใจเรื่องของอตัวรายละเอียดเกม Chrono Cross Remaster เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ประเด็นที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวสำหรับเกม Chrono Cross Remaster นะครับ ไปฟังกันครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร สำหรับเรื่องราวของข่าวนี้นะครับ ต้องย้อนไปช่วงมีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ทวิตเตอร์ของ Chrono Cross เนี่ยเขาได้เปิดโอกาสให้แฟนเกมได้ถามคำถามถึงทีมพัฒนา โดยคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับผม เป็นของคุณอัลมอสไนท์ซึ่งคุณอัลมอสไนท์เองได้ทวีตถามว่า อะไรเป็นพื้นฐานที่ทำให้ทีมงานตัดสินใจเปิดตัวเกมเวอร์ชัน Radical Dreamers ทั้งๆที่เกมนี้ไม่เคยมีการขายนอกประเทศญี่ปุ่นมาก่อนเลยครับ ซึ่งคุณมาซาโตะคาโต้เนี่ยเป็นผู้กำกับเกมนี้ได้ตอบแบบนี้ครับ ภาพมาเนี่ยฮะ เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่ Radical Dreamers เนี่ยเปิดตัวครั้งแรก แล้วเห็นได้ชัดว่า Radical Dreamers เนี่ยถูกขายออกไปในราคาสุดโต่งเลย หรือว่าราคาโคตรแพงอะครับ ดังนั้นเมื่อผมได้รับการติดต่อเกี่ยวกับการพัฒนาเกมนี้ ผมเลยตัดสินใจว่า อ่ะ ก็ได้ลุยกันเถอะนี่ประมาณนี้ครับ ถ้าสรุปง่ายๆเลยก็คือทำไมผู้กำกับเกมนี้เขาตั้งใจ remaster เกม Chrono Cross นี่แหละ เพราะว่าสืบเนื่องมาจากเกมที่ชื่อว่า Radical Dreamers นี่แหละครับผม คือเท่าที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย Radical Dreamers เนี่ยมันเป็นเกมของเครื่อง Super Famicom ออกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ และต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นเกมที่หลายคนอาจไม่ทราบมาก่อนเลยก็ว่าได้ โดยส่วนตัวผมก็เช่นกัน เสร็จแล้วทีเนี้ยผมเชื่อว่าคงจะเป็นเกมที่แบบนอกกระแสมากๆเนี่ย แล้วเวลาเอาไปขายมือสองตามที่ไหนก็ตามเนี่ยแบบว่าโอ้โหราคาโคตรสูงไงครับผมอ่าเพราะฉะนั้นผู้กำกับเขาก็เลยแบบว่าเอางี้ ในเมื่อแบบว่าไม่ให้เจอปัญหาเรื่องขายเกมที่ชื่อ Radical Dreamer แพงโคตรเนี่ย เอาเป็นว่าอย่างนี้เลยละกัน Remaster Chrono Cross กับเอา Radical Dreamer มารวมกันเลย คือเป็น two in one แล้วก็ขายในราคา หกเจ็ดร้อย นี่แหละครับผมอ่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับข่าวเกมของ Chrono Cross ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผม ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้เล่นเกม Radical Dreamers ใน Chrono Cross Remaster ไปละ อ่า โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยจ้า อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม News Info สวัสดีครับ